เอ่อพร้อมยังเอาละ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียล วันนี้ผมจะมาโชว์มือถือนะครับ นี่ Galaxy Pocket Neo เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยซ่อนรูปนะครับ
Yeah. Got my shades on, going eighteen, in the perp lit, it's a bay thing, fresh white tee.
แอปของวัยรุ่นเลย Camera สามหกศูนย์ สาวสวยมาทางซ้าย
สาวสวยมาทางซ้าย
ซ้ายนะ อื้อหือ
หลงหลงเลยเนี่ย
เลย มามา อืม
ขาวโบ๊ะเลย
สาวเกาหลีมาทางขวา
สาวเกาหลีมาทางขวา
ล้อกัน
โอ้โห มามาต่อต่อ
ต่อมา เจมส์จิถอดเสื้อโชว์ซิกแพค เจมส์จิถอดเสื้อ อันนี้ธรรมชาติสุดๆ ถ้าคุณคิดว่าคลิปของคุณเจ๋ง
ส่งมาได้ที่ My Galaxy Review
เงินล้านรอคุณอยู่
ร้านรอคืนยาว เยี่ยมเบอร์
Do the yummy.